สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบูมก็จะมาทำอะไรกันก็คือวันนี้จะมาสอนโหลดคลิปวิดีโอจาก Facebook นะคะ ลงเครื่องตัวนี้ของเรานั่นเอง ขั้นตอนจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าทำยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการโหลดคลิปวิดีโอนะคะจาก Facebook นะคะ แบบง่ายๆกัน เริ่มจากการที่เราเนี่ยไปที่ Facebook โดยการที่เข้าตัวเบราว์เซอร์นะคะ ไม่ใช่จากการเข้าแอปนะคะ เพราะว่าถ้าเข้าแอปเนี่ยมันจะทำให้ Copy Link เนี่ยลำบาก ขั้นตอนแรกเนี่ยเราเข้าไปที่เพจ Facebook ของเรานะคะ หรือว่าเข้าไปที่ตัวที่เป็นวิดีโอที่เราต้องการจะทำเป็นคลิปวิดีโอ งั้นไปที่คลิปวิดีโอ เราต้องการคลิปนี้ใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็คลิกที่นี่เลย URL ที่เราต้องการ แล้วก็เข้าไปที่เว็บนี้เลย ที่เราจะโหลด ก็คือ พิมพ์ว่าดาวน์โหลดวิดีโอจาก Facebook เข้าไปที่ Save From คลิกเข้าไปเลย Save From จากนั้นก็วางลิงก์ลงไป วางไปที่นี่นะคะ วางเสร็จปุ๊บ จะเห็นว่า Facebook เนี่ย ถ้าใน Safari เนี่ย มันก็จะขึ้นแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องเปลี่ยนให้เป็น www ก่อน จากคำว่าเว็บธรรมดา จากนั้นคลิกดาวน์โหลด นี่มันก็จะขึ้นมาแล้ว จากนั้นก็คลิกที่ดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ปิดตัวนี้นะคะ แล้วก็เข้ามาที่หน้าเดิม มันก็จะให้ดูกับดาวน์โหลด เราคลิกดาวน์โหลดได้เลย มันก็จะไปขึ้นที่ข้างบนนั่นเอง คราวนี้มันก็ดาวน์โหลดมาให้เราแล้ว นี่ก็ประมาณนี้นะคะ มันก็จะเข้าไปอยู่ในไฟล์อัลบั้มที่เราดาวน์โหลดเรียบร้อย ประมาณนี้ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับการดาวน์โหลดคลิปวิดีโอแบบง่ายๆของ Facebook ก็ประมาณนี้ค่ะ
จบไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะกับการโหลดคลิปวิดีโอจาก Facebook นะคะ มาลงเครื่องปกติแบบนี้ ก็วิธีการเป็นแบบนี้นั่นเอง ยังไงก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งรัวๆให้ด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ